เยอบาเนอ ยินดีต้อนรับ
โรงเรียนบ้านลิ้นช้าง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขตหนึ่ง ประวัติเดิม ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า โดยรับความอุปถัมภ์จากท่านพระธรรมปิฎก วัดปทุมคงคา เจ้าคณะสิบห้า กรุงเทพมหานคร เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สี่สิบ คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบเอ็ด คน จัดโครงสร้างการบริหารตามกฎกระทรวงการกระจายอำนาจ แบ่งออกเป็น สี่ ฝ่ายประกอบด้วย ฝ่ายบริหารงานวิชาการ ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ ฝ่ายบริหารทั่วไป และฝ่ายบริหารงานบุคคล มีนางขวัญรุ่ง นุ่มเมือง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน
สภาพบริบทโรงเรียนบ้านลิ้นช้าง โรงเรียนบ้านลิ้นช้างตั้งอยู่บนพื้นที่สูง มีเส้นทางการคมนาคมเข้าออกเส้นทางเดียว ซึ่งที่อยู่อาศัยของนักเรียนส่วนใหญ่อยู่ในหมู่บ้านลิ้นช้าง และมีนักเรียนบางส่วนที่อาศัยอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ทำให้ประชากรวัยเรียนในหมู่บ้านลิ้นช้าง เข้ามาศึกษาที่โรงเรียนบ้านลิ้นช้าง เนื่องจากมีความสะดวกในการเดินทางมาเรียนมากที่สุด โรงเรียนบ้านลิ้นช้าง เป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยง นับได้ว่าเป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน และมีบทบาทหน้าที่ในการปลูกฝังให้นักเรียน อนุรักษ์และสืบทอดวัฒนธรรมประเพณี วิถีชีวิตอันดีงามของกลุ่มชาติพันธุ์ให้คงอยู่ต่อไป โดยการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาของโรงเรียนบ้านลิ้นช้าง ได้นำเอาวัฒนธรรมประจำท้องถิ่น เข้ามามีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาแก่ผู้เรียน ผู้เรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรม ประเพณี อาหาร เครื่องแต่งกาย งานฝีมือ รวมทั้งอาชีพหลักของชุมชน โดยอาชีพหลักของคนในชุมชนคือ อาชีพเกษตรกรรม และมีพืชเศรษฐกิจหลักของชุมชนที่มีชื่อเสียง นั่นคือ พริกกะเหรี่ยง โรงเรียนบ้านลิ้นช้างจัดการเรียนการสอนรูปแบบผสมผสาน โดยการใช้การจัดการเรียนการสอนทางไกล ผ่านระบบดาวเทียม ดี แอล ที วี ร่วมกับการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ในทุกระดับชั้น ด้านการพัฒนาทักษะอาชีพ โรงเรียนบ้านลิ้นช้างจัดกิจกรรมส่งเสริมวิชาชีพในโรงเรียน โดยให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง และจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ให้กลุ่มวิสาหกิจชุมชน ผู้ปกครอง และบุคลากรในโรงเรียนบ้านลิ้นช้าง รวมถึงจัดนิทรรศการต่างๆ ผลการดำเนินงานของโรงเรียน โรงเรียนบ้านลิ้นช้างได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี ครูและบุคลากรโรงเรียนบ้านลิ้นช้าง ได้รับรางวัลเกี่ยวกับการพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี รวมถึงได้รับรางวัลในโครงการพัฒนานวัตกรรม การเรียนการสอน วิชาคณิตศาสตร์ ด้วยเทคโนโลยีโปรแกรมประยุกต์ นักเรียนได้เข้าร่วมนำเสนอผลงานเกี่ยวกับทักษะอาชีพของนักเรียน แสดงศิลปวัฒนธรรมของชาติพันธุ์ และจัดนิทรรศการในกิจกรรมต่างๆ ในระดับโรงเรียน ระดับเขตพื้นที่ และระดับอำเภอ ซึ่งเป็นที่ยอมรับของผู้ปกครองและชุมชนในการจัดการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ